ก็จะกราบสวัสดีคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox นะครับ map ที่มันแบบดังมากเลยนะครับ เป็น map แบบพวกปลูกผักนะทุกคน ถ้าเสียงผมเปลี่ยนก็ไม่ไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกว่าผมเสียงผมมันเปลี่ยนอย่างนี้ทุกรอบแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าไมค์ผมมันเป็นอะไรเหมือนกันนะครับทุกคน คือไมค์โทรศัพท์อะนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดแหละ คือผมใช้ไมค์โทรศัพท์นะครับอัดเสียงตอนเล่นเล่นเกมนะครับทุกคน อ่าสำหรับวันที่ผมลงคลิปนะครับ มันก็อาจจะอัปเดตไปแล้วนะครับ ซึ่งในอัปเดตนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ แต่ว่าคนเล่นที่ผมเห็นอยู่ตอนเนี้ยแปดล้านโคตรเยอะเลยครับทุกคน คือเยอะมากแปดล้านอ่ะ ผมก็เลย คิดว่าจะลองเข้ามาอัดคลิปแล้วก็เล่นดูนะครับทุกคน ก็แบบแบบนี้ก็จะเป็นแนวแบบซื้อเมล็ดนะครับ เอาไปปลูก แล้วก็จะได้ผลดีๆนะ อันนี้อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็เพื่อนผมให้มานะครับ ราคาก็โคตรจะเยอะ โคตรเยอะเลย ดูเท่าไหร่นั่นน่ะ โอ้โห โคตรเยอะเลย เพื่อนผมก็ให้มาอีกนะครับ เพื่อเอาไปขายนะครับ เราจะได้ตังค์แบบเยอะๆนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณสามล้านนะทุกคน ผมก็ไม่รู้นะครับพรุ่งนี้มันขายได้เท่าไหร่ พอดีผมไม่ได้แบบไม่ได้ติดแบบนี้ แต่ก็เข้ามาเล่นบ้างๆนะครับ แบบเป็นบางช่วงบางช่วงนะทุกคน ผมแค่ตกใจนะครับที่ผมเห็นแบบ โอ้โห คนเล่นมันขึ้นมาแปดล้านนะ ผมแค่ตกใจนะ ผมก็เลยเข้ามาเล่นดูนะ เยอะจริงครับ แปดล้านเลยทุกคน เยอะมาก สำหรับคลิป Minecraft นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ลงนะครับ คือผมก็พยายามจะทำแล้วก็ตัดแล้วก็ลงนะครับ แล้วอะไรข้อความขึ้นมาด้านบน Are you ready กับ In Portal อะไรพวกมันเอ้ย อะไรน่ะเฮ้ย อะไรวะน่ะเฮ้ย อะไรเนี่ย ลิง ลิงยิงลำแสงเลเซอร์ วนซ้ายขวาซ้ายขวา มัน มันคืออะไร มันทำทำไมทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คืออะไรอ่ะ ปกติมันมีอยู่แล้วหรือเปล่า อะไรอ่ะ เอาเฮ้ย เอาคืออะไรอ่ะ ยิงวนๆอยู่ที่สวนนั่นน่ะ What the heck คืออะไรอ่ะ วงกลม สุดไอ้ลิงนี่ก็ไม่รู้ว่าจะมันทำอะไร แล้วมันก็หยุดลิงแล้ว แล้วมันก็คำราม แล้วมันก็หายไป What คืออันนี้คืออะไรอะทุกคน ผมไม่เข้าใจเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนตรงกลางนะ มันมีเป็นแบบอะไรสักอย่างนะครับที่สุ่มแล้วเราจะได้แรคคูนนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าแรคคูนมันสามารถขโมยของคนอื่นได้ด้วยนะนี่ ตอนนี้นะก็จะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะ เป็นดีเจอะไรก็ไม่รู้นะ หนึ่งนาทีครึ่ง มันคืออะไรวะ เพลงมันติดลิขสิทธิ์ไหมวะเนี่ย ถ้าผมเปิดผมจะโดนไหมเนี่ย เฮ้ย ผมว่าผมต้องปิดเสียงสักระยะหนึ่งนะทุกคน ไม่งั้นกูโดนแน่ ผมบอกเลย ไม่งั้นกูโดนแน่ ดูดิ ลิขสิทธิ์เต็มร้อย เอ้ย ผมว่าอาจจะไม่โดน เพราะว่าเป็น เป็นแบบ เป็นเพลงของตัวเกมไง เพราะงั้นเราเปิดเสียงไว้เลยก็ได้มั้ง ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันโดนค่อยปิดเสียงทีหลังอะ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คืออะไร ฮะ เอา เอา เฮ้ย อะไรอะ ก็เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอวะ ดีเจเล่น คือก็เกมมันก็น่าจะใกล้อัปเดตแล้ว แอดมินน่าจะเอาอันนี้มาปั่นแน่เลย เมื่อกี้ก็ลิง อันนี้ก็ดีเจ เสียงอย่างดัง ในคลิปเสียงอาจจะเบานะ ผมลดเสียงนะ คืออะไรวะเนี่ย ได้ของไหม คืออะไร อีเวนต์ หรือว่าอะไรวะ เขาเอามา ฮะ โอ้ย โอ้ย เต้น เต้นแล้ว เต้นแล้ว แปลงร่างแล้ว โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย เต้นแล้ว ซ้ายขวา ซ้ายขวา บิ๊กไบค์ แชร์แดน โอ้ เต้นแล้ว ผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรหรอก น่าจะเอาแบบ แอดมิน น่าจะแบบ ไม่มีอะไรทำนะครับ พอดีมันน่าจะใกล้จะสิบล้านแล้ว เห็นใน Discord เขาบอกว่าถ้าถึงสิบล้านเขาจะแจกอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เหมือนจะเป็นเรื่องจริงแล้วก็หายไป เอา เอ้ย ขอบคุณครับเพื่อน ให้วัวมาผมด้วย อะไรเนี่ย Yes in the portal เอิ่ม เหมือนแบบ working นี่หว่า เออ เหมือนเขาจะ แอดมินมันจะประมาณว่าแบบ ใช่แล้ว เนี่ยมันเป็นงานของฉัน อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ อะไรวะ ไม่รู้ ไม่รู้ เขาอาจจะเป็น บริษัทใหญ่ๆได้ ดูบิ๊กสตูดิโอซื้อไปครับ เรียบร้อยอะ ตั้งแต่ดูบิ๊กสตูดิโอซื้อที่ผมไม่ได้เล่นเลยนะ ผมคิดว่ามันจะกลายเป็นเกมเติม แต่ดูดิคนเล่นแม่งเป็นสิบล้านอ่ะ ผมกลับมาเล่นอีกทีนึงนะ ดูดิ สวนเพื่อนผมนี่โคตรจะมหาเทพอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ พระจันทร์ตก กลายเป็น full moon ไม่ดิ blood moon เลยด้วยซ้ำ โอ้โห แล้ว blood moon ทำอะไรได้บ้างวะ เฮ้ย บัตรมูลพระจันทร์สีเลือด มันทำอะไรได้วะ เอิ่ม คือที่ผมไม่ค่อยอยากจะเล่นแบบนี้ก็คือ เนื่องจากที่แบบผมปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกแล้วปลูกอีก ซื้อแล้วซื้ออีก ทำให้มันโตแล้วโตอีกเอาไปขาย คือแมปมันก็เป็นแนวแนวแนวนี้แหละ ผมก็เลยแบบ เออ มันดูน่าเบื่อไปเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าสำหรับบางคนก็อาจจะสนุกนะครับทุกคน แต่ผมเนี่ย มันก็แบบ มันไม่มีอะไรทำที่มันแบบอื่นๆ นอกจากการปลูกผักนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมปลูกผักนะครับ เถียงไม่ได้นะ บัตรมูลนะครับ ก็จะเหมือนเป็นผลไม้ติดสีเลือดอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะทุกคน ผมก็ได้จากเพื่อนมาครับ เป็นแปด แล้วก็ตัวอะไรสักอย่าง นุ่นหรือเปล่า แล้วก็แมวนะครับ ใส่มาเลยนะ นี่นะครับ เป็นที่ได้จากบัตรมูลครับ ได้จากสีเลือดนั่นแหละครับ คือมันเหมือนมันจะมีร้านค้ามาขายอะไรประมาณนั้นอ่ะ เราให้อาหารมันได้ด้วยนี่หว่า เหี้ย เล่นตั้งนานเพิ่งรู้ อะไรวะเนี่ย ไปเลยครับ กิน กินเยอะๆเลยน้อง ผมก็ไม่ค่อยรู้นะว่าความสามารถของมันคืออะไรนะ ตอนนี้ผมก็ลองซื้อแบมบูมันครับ เราจะเอามาปลูกนะฮะ พอดีผมจะลองใช้ไอ้บัวรดน้ำนะทุกคน ถ้าเรารดหนึ่งทีมันจะโตไวไหม รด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  โอ้โห สูงเลย โอ้โห สูงขึ้นเลย โอ้โห สูงเร็วเลย ส่วนไอ้ต้นข้างๆนะครับ ที่มันใหญ่ๆนะมันเป็นต้นถั่วของผมเองนะ พอดีมันขายประมาณตอน สิบเอ็ดโมง ผมก็เลยแบบผมอยู่ในแมปพอดี ผมเลยไปซื้อนะ แล้วตอนนี้นะครับผมก็จะมาซื้อเก็บไว้นะครับ พอดีผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ แต่ละอันทำอะไรได้บ้าง ผมก็จะไปซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะลองใช้สปริงเกอร์ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเอาผลไม้อะไรมาดี เพราะผมไม่หา ไม่หาหาผลไม่เจอ เออ อยากได้ผมผลแบบผลดีๆอะไรเงี้ย ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมมานะครับ คือผมเจอไออันเนี้ยมันแบบเป็นที่ซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วดูแต่ละอันแม่งเป็นล้าน ผมจะลองซื้อร่มมานะครับ มันเอาไปแปะที่บ้านได้เปล่าวะ ร่ม ร่มอยู่ไหนวะ ร่ม ร่ม ร่มหาย เฮ้ย ร่ม ร่ม เฮ้ย บิดปะเนี่ย เฮ้ย มันบิดกูปะเนี่ย เฮ้ย ร่มหาย เฮ้ย เจ้าของร้าน ไอ้เหี้ย เอาร่มให้กูก่อน โหล หรือว่ามันอยู่ด้านบนวะ ข้างๆกระเป๋านั่นเปล่าวะ ที่มันเป็นรูปนั่นน่ะ เอ่อ อันนี้ไม่มีก็น่าจะตรงนี้เปล่าโอเคครับรู้เรื่อง เราได้ร่มมานะครับอันนี้คืออะไรวะเราได้อะไรมาเนี่ย ผมซื้อแค่ร่มไม่ใช่เหรอเหมือนจะเป็นของฟรีอะมั้ง ผมจะเอาร่มไปแปะนะครับทุกคน ไปแปะตรง อ้าว อ๋อเคลื่อนที่ได้อะ มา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 แปะตรงนี้เลย ไอ้หนุ่มแปะแบบเทียมงามนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแปะอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยว แปะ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 ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งว่ะแม่งเจ๋งจัด เฮ้ยแปะอย่างงี้แปะอย่างงี้ได้คิดออกเลยแปะตรงไหนดี ผมไปหามุมแปะดีๆดีกว่า เลื่อนเลื่อนนะเคลื่อนที่มา นี่ บนต้นมะพร้าวเว้ย เอ้ยแบบมุมยังไม่ได้เว้ยมันต้อง โค้งอีกนิดหน่อย ให้ไปด้านหน้า อย่างนี้เอ้ยเอ้ยเอออย่างเงี้ยแหละสวยงามเว้ย เนี่ยร่มอยู่บนเว้ยเออหือร่มอยู่บนต้นไม้ อยู่บนต้นมะพร้าวโอ้โห โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละบาย
Me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.